คิดถึง Andy Warhol นะครับ คิดถึง Rock and Roll นะครับ คิดถึง แอล จี บี ที คิว ไอ เอ นะครับ คิดถึงนิวยอร์กนะครับ คิดถึง sixties seventies และ eighties นะครับผม
Pop art นี่คือแน่ ๆ อยู่แล้ว เรื่องการแบบว่าใช้ส่งใช้สี
พวก silk print มีว่ามันเป็นแบบอะไรที่แบบมาแรงแซงโค้งมาก ใหม่มากสำหรับแต่ก่อนนะคะ ภาพคนดังด้วยอะไรเงี้ย เท่มาก
Celebrity Portrait ต่างๆนะครับที่เรามักจะเห็นภาพมาริลีนมอนโรหรือว่าที่เป็นใช้สีจัดๆเลยครับ
I think about, first of all, color, vibrancy, but then also the subject matter of his works are very approachable.
ภาพที่ดังๆ all the famous paintings, all the famous prints collection นี้นี่บอกเลยว่าสุดเต็มครับผม
งานของ Andy Warhol เนี่ยมันมีจะชอบพวกภาพยนตร์ขาวดำแล้วตอนนั้นที่มี Edie Sedgwick อยู่มันมีก็ชอบมาก ๆ เลย
มีรองเท้าที่มันเป็นไอ้ Campbell Soup มาด้วยแบบเคยเห็นแต่แบบในหนังสืออะวันนี้ได้เห็นของจริงแล้วอะก็แบบขนลุกผ้าเลยนะผ้ากันเปื้อนที่แบบพิมพ์สกรีนเป็นแบบเป็นไอ้ Campbell Soup อะครับก็ตื่นเต้นนะครับรู้สึกประทับใจกับนิทรรศการนี้อะครับ
พวกปกแผ่นเสียงหรือว่าพวกปกนิตยสารอะไรต่างๆ ตั้งแต่ยุคแรกๆอะไรเงี้ยเออก็ตื่นตาตื่นใจครับได้เห็นของจริงตรงหน้า
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นผลงานมาแล้วที่เป็นผลงานดังๆ อย่างเช่นแบบตัวกระป๋องแคมเบลนะครับแต่ว่าพอได้มาเห็นแบบใน exhibition จริงๆแล้วงานที่เขาเขียนไว้แล้วก็แบบเจ๋งๆเนี่ยมีแบบเยอะมากๆเลยครับ ก็ดีใจที่ได้มาครับ
ก็ยังไงนะคะก่อนกลับนะคะ หรือว่ามาชมนิทรรศการเราก็ยังมีนะคะของที่ระลึกอันนี้ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาน่ารักมากๆเลยค่ะ
ต้องเป็น Marilyn Monroe ค่ะ ที่ชอบมากที่สุด I think uh, when I saw it in person, there's just so much more layers to the colors than you um, initially see. It's really just a very different feel when you see it in person. And when they're lined up together, there's really just um, the atmosphere of the room is also something very special.
เป็นงานที่ collection ที่ดีมากและที่ rare มากจริงๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น up up เป็นอะไรที่พิเศษมาก
ก็อยากจะแนะนำเอิ่มคนไทยทุกๆคนที่ชอบงานศิลปะหรือว่าไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าอยากจะให้มาดู
คงไม่มีโอกาสบ่อยนักเนาะที่เราจะได้เห็นผลงานจริง ๆ ครับของศิลปินระดับโลก
สำหรับนิทรรศการของ Andy Warhol นะครับก็จัดอยู่ที่ River City นะครับอยากให้เอ่อทุกคนได้มาดูผลงานดีๆกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
Please do come to see Andy Warhol Pop Art at River City, Bangkok. It's really a very special exhibition, the first time in Thailand. So I hope you enjoy the exhibition.